หนึ่ง หนึ่งสองสามเห็นไหมนี่แล้วเราก็ข้อมือเราช้อนตรงนี้เขาไว้ เพื่อไม่ให้เขาเสียหลัก ทีนี้เราก็เอาใหม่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 ให้คุณแม่ดูอีกที น้องนาย อันหนึ่งจับได้ยังจับกล้องยังหนึ่งหนึ่งสองสาม แล้วเราก็เอาข้อมือเราไว้ตรงนี้ช้อนเขาไว้ นั่ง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  นั่งลูกนั่งนั่งนั่งหน่อยนึงนั่งหน่อยนึงเอาขามาขามาหายายขามาหายาย นั่ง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  นั่งนั่งนั่งหันหน้าไปหาคุณแม่เดี๋ยวเอาจับผ้าเขานั่งนะเดี๋ยวจะให้เขานั่ง นั่งเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง จับกล้องไว้เรื่อยๆโอเคโอเคโอเค นะดูน้องนายน้องนายจ๋า เอาขามาตรงนี้หน่อยลูกนั่งท่าดีๆหนูจะได้นั่งได้โอเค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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม <laughs> เย้ ตั้งแต่